คำพูดของผู้รู้ กาลครั้งหนึ่ง ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ มีชายหนุ่มสองคนที่อาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน คนหนึ่งชื่อธนา ซึ่งเป็นคนพูดจานุ่มนวลและระมัดระวังคำพูดของตัวเองเสมอ อีกคนคือวิชัย ซึ่งมักพูดจาหยาบคายและตรงไปตรงมา โดยไม่สนใจผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับคนรอบข้าง วิชัยมักจะพูดในสิ่งที่เขาคิดโดยไม่กรอง และมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ดี ธนามักจะพยายามอธิบายให้วิชัยเข้าใจถึงความสำคัญของคำพูดที่มีต่อความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้าน แต่วิชัยไม่เคยใส่ใจ เขามักจะหัวเราะเยาะธนาและบอกว่าคำพูดดีๆมันก็แค่คำพูด ไม่มีอะไรสำคัญ วันหนึ่ง สมศักดิ์เพื่อนร่วมงานของธนาได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงใหญ่ที่หมู่บ้านจัดขึ้น ทุกคนต่างสนุกสนานและมีความสุขในงานนี้ จนกระทั่งวิชัยได้ยินเพื่อนๆของเขา พูดถึงการทำการเกษตรที่ประสบความสำเร็จของธนา ซึ่งมีการใช้เทคนิคใหม่ในการทำนา ธนาน่ะหรอ เขาทำนาได้ดีแค่ไหนกัน ผมเห็นก็แค่โชคดีที่ฝนตกพอดี วิชัยพูดเสียงดังโดยไม่สนใจรอบข้าง ใครๆก็พูดว่าเขาฉลาด แต่จริงๆแล้วเขาก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ คำพูดของวิชัยทำให้สมศักดิ์ที่ยืนอยู่ข้างๆรู้สึกไม่พอใจ วิชัย คิดหน่อยสิ คำพูดแบบนี้มันทำร้ายคนอื่นนะ การพูดดีๆมันสำคัญกว่าที่คิด วิชัยหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ทำไมต้องคิดมากล่ะ พูดออกมาแค่ความจริง ธนาที่ยืนอยู่ห่างๆได้ยินคำพูดของวิชัยก็รู้สึกไม่ดี เขาพยายามหายใจลึกๆเพื่อไม่ให้คำพูดของวิชัยทำให้เขาหงุดหงิด แต่ในใจของเขาก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรู้สึกเจ็บปวดจากคำพูดนั้นได้ ในวันถัดมา ธนาและวิชัยมีโอกาสทำงานร่วมกันในโครงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำเพื่อเชื่อมต่อหมู่บ้านกับเมืองใกล้เคียง ซึ่งเป็นโครงการสำคัญที่หมู่บ้านนี้กำลังมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ เมื่อทั้งสองทำงานร่วมกัน ธนาเห็นวิชัยทำงานด้วยความเร่งรีบ และมักพูดจาเสียงดัง ไม่ระมัดระวัง โดยไม่มีการใส่ใจในความรู้สึกของผู้อื่น เอ็งอย่ามัวแต่คิดเยอะเลย ธนา งานก็แค่สร้างสะพาน มันไม่ได้ยากอะไรหรอก วิชัยพูดในขณะที่กำลังขุดดิน เพื่อเตรียมพื้นสำหรับการสร้างสะพาน ธนาไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่ในใจเขาคิดถึงคำพูดของวิชัย ที่พูดบ่อยๆว่า ไม่ต้องคิดมาก ถ้าทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังเกินไปก็จะช้า ช่วงเย็นของวันหนึ่ง เมื่อการทำงานเสร็จสิ้น วิชัยได้ดื่มน้ำเย็น แล้วพูดขึ้นว่า งานวันนี้มันช้า เพราะเอ็งมัวแต่ระมัดระวังทุกอย่างไปหมด ไม่ต้องกลัวหรอก จะทำสำเร็จก็แค่ลงมือทำ ไม่ต้องคอยดูระมัดระวังคำพูดอะไรทั้งนั้น ธนาได้ยินแล้วก็เงียบไป และกลับบ้านไปคิดทบทวนหลายครั้ง ในวันสำคัญที่สะพานจะถูกใช้ครั้งแรกในพิธีเปิดของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นวันที่ธนาและวิชัยจะได้ทำงานร่วมกันในหน้าที่สำคัญ ในระหว่างพิธีเปิด ทุกคนในหมู่บ้านมาร่วมงานและยินดีที่จะเห็นสะพานที่สร้างสำเร็จ ธนาได้เห็นวิชัยพูดกับผู้คนในงานนั้นว่า สะพานนี้สร้างได้ เพราะมันก็แค่ตามแบบที่เขาคิด ไม่มีอะไรมาก ขณะที่พิธีดำเนินไป ทุกคนต่างมองไปที่ธนา ผู้ที่มีความตั้งใจในการทำงาน และการพูดจา ธนาได้ขึ้นพูดถึงความสำคัญของสะพาน และการร่วมมือกันในหมู่บ้าน เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วง งานนี้สำเร็จได้ เพราะความร่วมมือของทุกคน และความเชื่อมั่นในกันและกัน รวมถึงการพูดคุยและการวางแผนที่ดี เราต้องระมัดระวังในทุกคำพูดและการกระทำ เพราะมันจะส่งผลถึงทุกคนในหมู่บ้าน ธนาเอ่ยออกมา แต่ขณะที่ธนาได้รับการชื่นชมจากทุกคน วิชัยก็ได้ยินคำพูดของธนาและเดินเข้ามาใกล้เขา พูดออกมาด้วยเสียงดัง เอาเถอะนะธนา ข้าก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก ถ้าทำอะไรไปแล้ว ก็แค่ทำมันให้สำเร็จ ไม่ใช่หรือ ธนาได้ยินคำพูดนี้ แล้วก็ยิ้มอย่างมั่นใจ และตอบกลับไป วิชัย สำเร็จได้ก็จริง แต่ทุกการกระทำและคำพูดมันมีผลเสมอ ถึงแม้จะดูไม่สำคัญ แต่ถ้าระมัดระวังมันทุกๆวัน มันก็จะส่งผลในทางที่ดี หลังจากพิธีเปิดสะพานเสร็จสิ้น ชาวบ้านเริ่มเห็นความแตกต่างระหว่างธนากับวิชัย ความเคารพและความไว้ใจที่ชาวบ้านมีให้ธนาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ขณะที่วิชัยเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของตัวเองไม่ได้ผลเช่นเดียวกับที่ธนาพูด และค่อยๆเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้คำพูดอย่างระมัดระวังมากขึ้น แม้จะช้าไปหน่อย วิชัยเริ่มเข้าใจว่าการพูดที่ระมัดระวังและมีสติทำให้เขามีเพื่อนและผู้คนที่เคารพมากขึ้น และในที่สุดเขาก็พูดกับธนาอย่างจริงจังในวันที่เขารู้สึกเปลี่ยนไป ธนา ข้าขอโทษนะ ข้ารู้แล้วว่าคำพูดมันสำคัญจริงๆ ธนายิ้มและตอบกลับอย่างใจเย็น ไม่ต้องขอโทษหรอกวิชัย มันดีกว่าเริ่มคิดได้ช้า แต่ยังดีกว่าการไม่คิดเลย คำพูดที่ระมัดระวังและมีสติสามารถสร้างความเคารพและความสัมพันธ์ที่ดีได้ การใช้คำพูดอย่างรู้จักจังหวะและการแสดงออกด้วยความสุภาพ จะทำให้เราได้รับการยอมรับจากผู้อื่น